สุขชาวบ้านวันนี้พวกเราโดนมิจฉาชีพหลอกทุกวันทำให้พวกเรามีความสุขมากเย้
เพราะมิจฉาชีพทำให้สังคมเท่าเทียม จนอย่างเราก็โดน ดาราก็โดน ด็อกเตอร์ก็โดน แม้กระทั่งตำรวจยังโดนเลย
เวลาทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวข้อมูลส่วนตัวจะหลุด เพราะข้อมูลของพวกเราอยู่ที่มันหมดแล้ว กรอกอะไรไว้ที่ไหนโดนเอาไปหมด
มีมิจฉาชีพแล้วครอบครัวอบอุ่น มีเรื่องให้คุยกับพ่อแม่ตลอด แม่ไลน์มาเตือนทุกวัน เพราะมันเปลี่ยนมุกใหม่มาหลอกเราตลอดเวลา
และมิจฉาชีพก็ยังเป็นไอดอลให้พวกเรา เพราะนอกจากขยันเอามุกใหม่ๆเมื่อหลอกเราทุกวันแล้ว ยังขยันทำงานโทรมาทุกวันอีกด้วย
โทรทุกวัน ทำงานทุกวันทำงานกันทุกวันโทรทุกวันโทรทุกวัน
โทรทุกวันโทรทุกวันโทรทุกวัน
เดี๋ยว เบอร์แปลกๆเบอร์แปลกๆ
เฮ้ย
เฮ้ย มิจฉาชีพ
โทรมาแล้วมิจฉาชีพโทรมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกดลิงก์กดลิงก์กดลิงก์ไอ้
โทรเลย
เงินหมดแล้ว
หมดตัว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 
สมภพช่อประดับรายงานจากปลายสายมิจฉาชีพ มิจฉาชีพแสนงาม คอลเซ็นเตอร์สดใส
สดใส
ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลืออะไร
อยู่ในบัญชี